ปกติแล้วนะครับ อย่างที่ครูบอยบอกเวลาคุณเข้าไปในระบบแอดมินของคุณนะครับ อย่างครูบอยเนี่ยก็จะเป็น kruboydigital.com/wp-admin นะครับ แล้วมันก็จะมีให้ล็อกอินด้วย username และ password นะครับ ถ้ามิจฉาชีพเขาเดาถูกปุ๊บเขาก็เข้าไปในระบบคุณ แล้วก็จัดการทำให้ระบบเว็บไซต์ของคุณมีปัญหานั่นเอง หรือเข้าครอบครองเว็บไซต์คุณ ทีนี้จากที่ครูบอยลองได้เปลี่ยน URL จากเดิมนะฮะที่เป็น WP-admin แล้วก็เป็นตัวอื่น ผลคืออะไรครับ ใน Report ในระบบเว็บไซต์เนี่ย ปกติถ้าเกิดใครติดตั้ง Login Attempt หรือจำนวนการล็อกอินผิดพลาดถึงว่ามันเป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งสมมติว่าเขาพยายามล็อกอินของเรานะหลาย ๆ ครั้งปุ๊บ สมมุติสักเรากำหนดไว้ 4 ครั้งนะถ้าล็อกอินไม่ได้ มันก็จะยื้อเวลาของคนที่ล็อกอินนะถ้าเขาล็อกอินไม่ได้ก็ยื้อเวลาถึงว่าคุณล็อกอินผิดไป 5 ครั้งแล้ว ครั้งที่ 6 คุณจะล็อกอินใหม่ คุณต้องรออีก 60 นาที อะไรทำนองนี้นี่คือเป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งที่เรียกว่า Login Attempt แล้วมันจะมี report นะซึ่งทุกวันเนี่ยจากเดิมที่ครูบอยใช้ WP-admin เนี่ยผลคือมีการพยายามล็อกอินเข้าระบบเป็นประจำเลย แต่หลังจากที่ครูบอยเปลี่ยน URL ปุ๊บ ความพยายามในการล็อกอินกลายเป็นศูนย์บางวันเหลือแค่หนึ่งนะครับ ด้วยปลั๊กอินที่ครูบอยจะแนะนำนะครับ ก็คือปลั๊กอินตัวนี้ WpS Hide Login ติดตั้งไม่ยากเลย ใช้ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไง ไปดูกันเลยครับ พอเข้ามาที่หน้าปลั๊กอินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็น WP-admin อยู่นะครับ ให้กด add new เหมือนกับที่เราลงปลั๊กอินตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คุณพิมพ์ตัวนี้เลย WpS Hide Login นะครับ พิมพ์ปุ๊บ หรือคุณพิมพ์ WPS Hide ก็ได้ เสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้นี่ WP Hide Login คุณกด install เลยนะครับ แล้วก็รอ จากนั้นคุณก็กด activate เหมือนเวลาเราลงปลั๊กอินปกติเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้คุณเข้าไปที่ setting หรือตั้งค่านะครับ มันจะมีตัวเมนูโผล่ขึ้นมา เห็นไหมนี่ เมนูที่ชื่อว่านะตั้งค่าหรือ setting เนี่ยนะ WpS Hide Login กดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาแล้ว มันจะเข้ามาที่ส่วนนี้นะในส่วนของ general ข้างล่างสุดเลย WP Hide Login เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า login URL ตรงนี้นะโทษทีนี่คุณสามารถเปลี่ยนเป็น URL ที่ต้องการได้โดยใส่ตรงนี้ที่มันเป็นคำว่า login คุณอาจจะใช้คำว่า login แต่ครูบอยไม่แนะนำใช้เป็นชื่ออื่นก็ได้ สมมุติครูบอยจะใช้ชื่อว่า KB login นะ KB login ทีนี้ข้างล่างเห็น redirect URL นี้ไหมครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นอันนี้ไหมนะเดี๋ยวขยายให้ดู ตรงนี้คืออะไร คือถ้ามีการพิมพ์เหมือนเดิมก็คือสมมติว่า www อันนี้ครูบอยใช้ kbonline2.com หรือ kruboydigital.com/wp-admin ให้เว็บมันวิ่งไปที่หน้าไหน เราสามารถกำหนดได้ ถ้าคุณกำหนดหน้า 404 มันก็จะวิ่งไปที่หน้า 404 ถ้าเรากำหนดเป็นช่องว่างเปล่าๆ มันก็กลับไปที่หน้าแรกของเรา พอเรากำหนดเรียบร้อยแล้ว คุณต้องจำตรงนี้ให้ดีนะ login URL ของคุณตอนนี้ใช้ kb login นะจำไว้ แล้วคุณก็กด save คุณกด save ปั๊บคุณกด save ปั๊บทำไง มันกลับมาที่นี่ เลื่อนลงมาข้างล่างดูเห็นไหม KB login ทีนี้คุณลอง log out ออกครูบอย log out ออกแล้วกัน กลับไปที่หน้าเดิมก่อนนะ นี้ลองพิมพ์ wp-admin ดูป้าบเข้าไป เห็นไหม มันขึ้นว่า 404 ไม่มีหน้านี้ แต่ถ้าเราพิมพ์คำว่า kb login ผลคืออะไรตะกี้เราเปลี่ยนจาก wp-admin ไปแล้วเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมนี่ อันนี้เห็นไหม kb login เห็นไหม แล้วเราก็สามารถล็อกอินได้เป็นปกตินี่ครับ เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปถ้าคุณลง WpS Hide Login นะ เปลี่ยน URL เรียบร้อยแล้ว ต้องจำ URL นั้นไว้ให้ดีนะ ไม่ใช่คุณพิมพ์ไปแล้วคุณลืม คุณ log out เสร็จปุ๊บ อ้าว ฉันจะเข้ายังไงวะเนี่ย ฉันนึกไม่ออกนะ ถ้าคุณจำ URL ไม่ได้ ผลคือคุณก็เข้าระบบแอดมินไม่ได้ และคนอื่นที่อยู่ใน username ในชื่อผู้ใช้ของระบบก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกคนที่เป็นผู้ใช้ด้วยว่าเปลี่ยน URL แล้วนะ เปลี่ยน URL ระบบจัดการแล้วนะ เพราะฉะนั้น WpS Hide Login แต่ถ้าเราลบปลั๊กอินตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะกลับเป็น WP-admin เหมือนเดิม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คนที่ทำเว็บไซต์รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทดลองทำแล้วบอกครูบอยว่าโอเคไหมดีไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ KruboyDigital หรือถ้าเป็น YouTube กด Subscribe ให้ครูบอยด้วยนะครับ ในช่อง KruboyDigital Content Hero ขอบคุณครับ